ที คิว เอ็ม และดาราเดลี่ขอเชิญชมปรากฏการณ์สร้างความสุขทั่วเมืองไทยกว่า ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศ กับงานมหกรรมคนสร้างสุข งานนี้เที่ยวฟรี ดูฟรี พร้อมลุ้นรับโชครางวัลใหญ่ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าและสนุกกับคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ที่มาร่วมสร้างสุขกันตลอดปีและพลาดไม่ได้กับการแข่งขันฟุตบอลแมตช์สุดมันระหว่างทีมรวมดาราดวลแข่งกับทีมดังจากไทยพรีเมียร์ลีก สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มครั้งแรกพบกันที่ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นวันเสาร์ที่ แปด มีนาคมนี้ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
สวัสดีด้วยค่ะ จินตรา พูลลาภอาสยามค่ะ ห้ามพลาดกันแน่นอนนะคะ งานมหกรรมอันยิ่งใหญ่นะคะ สร้างสุขงานนี้จัดขึ้นทั่วประเทศเลยนะคะ ที่แรกนะคะที่เราจะไปเจอกับแฟนเพลงนะคะ ที่ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นเด้อ จ้า
สร้างสุขทั่วเมืองไทยตลอดทั้งปีโดย ที คิว เอ็ม ดาราเดลี่ และ